นี่ผมให้ไปช้อนหนึ่งแล้ว อันนี้ช้อนที่สอง ปุ๊บปุ๊บดูนะดูนะนะ นะ มันรู้แล้ว ผมให้มันกินบ่อยครับ แล้วโตเร็วด้วย ต่อกิน สบายไม่ต้องง้อ สวัสดีครับพี่น้องชาวปลากัดที่รักทุกท่าน วันนี้จะมา ทำอาหารใช้แทนไรแดงคือ ไข่ตุ๋นแล้วก็ เต้าหู้ไข่ นี่เราไปดูวิธีทำไข่ตุ๋นกันก่อนเลยนะครับ ต้องทำเริ่มกันเลยครับนี่ ไข่น้ำนะครับน้ำ1ต่อ1ครับคือไข่1น้ำ1แต่ถ้าอยากให้มันนุ่มๆก็ เติมไปอีกก็ได้ครับ แต่ของผมจะทำแห้งหน่อยเพราะว่าผมจะให้ ทั้งคอกมันมีทั้ง เล็กเกิดมีทั้งตัวเล็ก เล็กมาก7วัน8วัน จนถึงเดือนครึ่งเดือนผมก็เลยให้มันแข็งหน่อยไม่ได้แบบกินได้ทุกไซส์ทุกขนาด ครับ ก็ตีตีตีให้เข้ากัน ตีวนไปครับชั่วโมงนี้ ตีให้มันเข้ากันเนื้อนุ่ม เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง จะเป็นนุ่มๆเข้าเนื้อแบบนี้นี่ คนๆเสร็จก็ แบบนี้นะ เข้าไมโครเวฟได้ บางคนก็ใช้ต้มก็ได้นะครับถ้ามีเตาแก๊ส นี่ตั้งเวลา10นาที ของผมนี้ทำให้มันออกแข็งหน่อยเสร็จแล้ว หน้าตาประมาณนี้ อันนี้คือมันแห้งมากผมอยากให้แต่ถ้าใครจะให้แต่ปลาเล็กก็เอาให้มันน้ำเยอะกว่านี้นะครับ
ปลาใหญ่ด้วย
ทีนี้มาดูอุปกรณ์เนี่ยที่ต้องเตรียม กระชอนตาทีทีเลยนี่ กระชอนทั้งมี2แบบนะครับมีอันนี้ให้ปลาเล็ก อันแรกนั้นให้ปลาใหญ่นี่ อันนี้ปลาใหญ่ ปลาโตขึ้นมาหน่อยอ่ะมี2ไซส์ แล้วก็เดี๋ยวนี่ เรามาเริ่มทำกันนี่เราก็ตักออกมาจากถ้วยใส่อย่างเงี้ยฉีดน้ำล้างน้ำนะครับ
เริ่มเลยนะครับ
ล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็ บด กระชอนเล็กรองล่างครับบด เดี๋ยวมันจะมีพวกแห้งๆข้างบนนะที่มันแผ่นใหญ่ๆอ่ะเราต้องเอาออกนะเพราะว่ามันแข็งเกินไป นะ พวกเป็นแผ่นแบบเนี้ย เอาออกมาเนี่ยแผ่นนี้นะครับมันแห้ง ปลากินไม่ได้แข็ง เราแต่พวกข้างในที่มันนุ่มๆพวกนี้ทิ้งกินเองก็ได้ นะ ก็บดไปบดไปบดจนไหนนี่ พอดีถ่ายตอนบดไม่ได้เนาะผม ทำคนเดียวเนี่ย มันจะมีแบบ2ไซส์นี่เห็นไหม บดนุ่มๆแบบนี้ไซส์นี้ กับไซส์ในกระชอนนี้ กระชอนนี้ต้องบดต่อนะ บด ไปเรื่อยๆครับบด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 จนหมดครับใส่อันนั้น ให้มันตกไปข้างล่าง เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็มาแยก ละนะแยกแบบนี้นะ แยกเป็น2แบบ เห็นไหม ละเอียดละละเอียดละ อันนี้นะให้ปลาใหญ่นะเนี่ย มาแล้วทีนี้เราก็เอามาฉีดน้ำล้างครับ เดี๋ยวมาอีกมาล้างฉีดเลย ฉีด ทำไมต้องล้างสะอาดอยู่แล้วฉีดให้ไอ้ ฝุ่นไอ้น้ำที่มันเป็นขุ่นๆขาวๆนะครับ ให้มันออกไปให้หมด ให้น้ำใสเลย เพราะไอ้น้ำที่มันขุ่นๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูน้ำที่มันขุ่นๆอ่ะอันนั้นมันทำให้น้ำในบ่อลูกปลาเสียเร็ว เนี่ยเห็นไหมขุ่นๆเงี้ย เนี่ยเราฉีดเงี้ยฉีดจนกว่าจะใสเลยนะ ฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดไปเลยครับ แล้วที่ตกอยู่ข้างล่างเนี่ยอันนั้นแหละถึงก็ให้ปลาเล็กนะ ฉีดจะเป็นแบบนี้นี่ อันนี้เห็นไหมน้ำใสแล้วครับ อันเนี้ยปลาใหญ่ข้างล่างเนี่ย ลูกปลาพวกลูกปลาแรกเกิดลูกปลา5 วัน
เราจะแยกเป็น 2 แบบนะครับ
7 วันอะไรพวกเนี้ย นะครับ
อันนี้ปลาเล็กที่ตักจากไอ้ที่กองเมื่อกี้
อันนี้ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ก็ใส่ขวด
ปลาโตแล้ว
ผมใส่ขวดบีบนะเราจะ
10 วัน 5วันขึ้นอะไรเงี้ย
เพื่อนๆจะใส่อย่างอื่นก็ได้แต่ผมถนัดบีบ
เดือนหนึ่ง2 เดือนกินได้หมด
มันเร็วดี แต่เราเอาของปลาเล็กมาก่อน นี่นะ เอามา บดอีกครั้งหนึ่งในขันก่อนจะให้เนี่ย บดให้มันละเอียดกว่านี้อีก ละเอียดอีกเนี่ย ให้มันลอดตะแกรงนี้ได้ครับถ้าลอดไม่ได้ไม่เอา ครับ แล้วก็บด ให้ละเอียดเลยนะ เห็นไหมให้มันลอดเล็กๆแบบนี้ไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยว เรามาดู ว่าตอนให้กันปลาจะกินไหม นี่นะครับอันนี้แบบของปลาใหญ่ ปลานี้2 เดือน2 เดือน คอกเฮลบอยเนี่ยเดี๋ยวลองเขย่าเขย่าก่อน บีบ กินเห็นไหม ยิ่งเจ้าพวกเนี่ยกินแน่นอน ชอบเลยล่ะโตไวด้วยครับ โตไว3 เท่ากว่าไรแดงครับ
มา เดี๋ยวเราไปดูไซส์ที่มันเล็กกว่านี้ นี่ เล็กลงมานี่ปลาเดือน หน่อยๆ กินครับอันนี้ปลาเดือนหนึ่งเกือบเดือนหนึ่งพอดีครับ ทั้งบ้านนะครับชั่วโมงนี้ ฝนตกทุกวัน ไม่มีไรแดง นะครับ เราไปดูอีกคอกหนึ่ง อันนี้ จะเข้า2 เดือน ให้ไป ให้แค่ครั้งแรกๆนี้มันยังจะไม่ค่อยกินนะครับ ให้แค่พอประมาณ อันนี้3 เดือนเข้า3 เดือน คือให้มันกินทีละน้อยก่อนถ้าเหลือก็อย่าเพิ่งให้ ให้มื้อเดียวให้มันกินทั้งวันเลยครับให้มันเก็บกินทั้งวันเลย อันนี้พวกปลาโตแล้วครับปลาฟอร์มแล้ว 4-5 เดือน อันนี้ก็ไม่ค่อยได้กินทดลองส่วนใหญ่พวกปลาฟอร์มผมจะให้อาหารสด แต่ไม่มีผมก็ให้ไรแดง แต่ก็กินกันนะครับเดี๋ยวมันก็เก็บกิน ให้ทุกไซส์ อิ่มทั้งบ้าน แทนไรแดงได้ครับ
ไรแดงอีกเลย
ไม่ต้องไปง้อ
มาดูคอกนี้อันนี้ลูกปลา8 วันนะอันนี้วันที่9แต่มันยังกินไม่เป็นนะเพราะว่าผมเพิ่งเมื่อวานนี้ผมให้ เต้าหู้ไข่เป็นครั้งแรก แต่เต้าหู้ไข่กินหมดแล้วเมื่อวานนี้ไม่เหลือแล้ว อันนี้วันนี้ผมให้ไข่ตุ๋น เดี๋ยวมีคลิปการทำเต้าหู้ไข่ต่อด้วย ให้ อย่าไปให้เยอะนะครับให้แค่นี้แหละแต่นี้ผมทำคลิปให้ดูเฉย พยายามให้แบบเป็นมุมเป็นมุมเป็นจุดเป็นจุด เพราะว่าปลาลูกปลามันกระจายกันตอนนี้มันยังแตะเรียกไม่มานะ มันยังไม่ค่อยรู้ภาษา เป็นจุดเป็นจุดทิ้งไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าถ้าเย็นนี้ไม่หมดก็ไม่ต้องให้ ถ้าหมด พรุ่งนี้ก็ให้ได้ครับ ช่วงหน้าหนาวนี่ ไรแดงไม่มี มาดูวิธีบด ให้ลูกปลา แรกเกิดลูกปลา4 วัน 5 วัน 10 วัน 15 วันจนถึง1 เดือน ก็ เตรียมน้ำใส่ขัน ครึ่งหนึ่ง แล้วก็นี่ ที่กองที่บด วางนี่เลย อย่างนี้เนาะ ขอโทษครับ แล้วก็ วางอย่างนี้นะแล้วก็บีบ บีบไปก่อน แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวช้อน ช้อน บดเลยจ้ะ มันจะลงไปในน้ำเห็นไหม ฮะดีลงไปในน้ำนี่ เจ้าแหวว บดแบบนี้เนาะ บดไป บดไป ไม่ต้องล้างแล้วมันสะอาดอยู่แล้วบดไป อีก ใส่อีก จะยากนิดนึงทำมือเดียว บดไปครับ แบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ นะ เป็นผงๆเนี่ยนะ เป็นไง ลุยๆผงๆเห็นไหมเนี่ย ลุยๆเล็กๆลูกปลามันเล็มได้แบบนี้ จะบดให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็เอามากรองเทบดอีกทีนึง แต่แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าลูกปลา อันนี้ลูกปลา8 วันนะ นี่ลูกปลา8 วัน นี่พ่อยังอยู่เลย เป็นคอก copper star tail เนาะ หางดาวอ่ะ ให้ดู คนก่อน คน แต่ที่จริง ก็พอได้ละเอียดกว่านี้ก็ดี แต่ลูกปลาแรกเกิดให้ละเอียดกว่านี้นะครับ หยดไปนิดนึง นี่ มาได้ นี่นะค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยแบบนี้ ค่อยปล่อยแบบนี้นะครับ ค่อยๆปล่อย ค่อยปล่อย เราทำอย่างนี้ บ่อยๆนะ เดี๋ยวลูกปลามันพอมันเริ่มลุกปุ๊บมันก็จะมารุมกินที่ช้อนเลย
แล้วเต้าหู้นี่ น้ำเสียยาก ไม่ก็เน่าเสีย ดูมันกินไหม ลูกปลาจ๋าอันนี้ไงกินไหม ดูสิ นี่ผมก็ ทำให้ดู เพิ่งให้ครั้งแรก ปกติก็ให้ไรแดงแหละครับแต่ช่วงนี้มันไม่มีละไรแดง มันก็เลยยังไม่คุ้นชินเนาะ เดี๋ยวมีคลิป วันพรุ่งนี้ให้ดูอีกรอบนี่ ให้ดูว่ามันเริ่มกินกันหรือยัง เนาะ พ่อป๋าไม่มีแล้วกินลูกอ่ะ โอเคครับ มาดูลูกปลา อีกบ่อที่โตขึ้นมาหน่อย20 กว่าวันละดูนะ นี่ผมให้ไปช้อนหนึ่งละอันนี้ช้อนที่สอง ปุ๊บปุ๊บดูนะดูนะนะ มันรู้แล้วผมให้มันกินบ่อยครับ แล้วโตเร็วด้วย ต่อกิน สบายไม่ต้องง้อไรแดง ทีนี้มาดูไซส์อีกไซส์ ลูกปลานี่ อันนี้เดือนกว่า เกือบ2 เดือนเนาะ นี่ ดูนะครับ ปล่อยปั๊บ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  ไง กิน ดีด้วย น้ำไม่เน่าด้วย แจ่ม กินได้ทุกช่วงอายุ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม